มีอีกหนึ่งเรื่องก่อนถึงนางฟ้ากรรมกร
ฮะ
มาดูซีรีส์ Love Lesson ศูนย์หนึ่งศูนย์ กันก่อน แบบฝึกรักไม่รู้ล้มนะคะเป็นเรื่องราวของน้องไบรท์กับน้องปรางเลดี้ปรางนะคะนั่นคือนนท์กับการตาเนี่ยที่ต้องมาปฏิบัติภารกิจร่วมกัน
ครับ ครับ
เพื่อที่จะให้ไบร์ทก็คือนนท์เนี่ยนะได้ค้นพบพบเจอนะคะกับรักจริงสักทีอ่าซึ่งตัวการตาเองถ้าเกิดว่าไบรท์ทำภารกิจสำเร็จ
ครับ
ตัวเองก็จะได้กลับไปหา
อืม เออ
คนรักเออ แต่ว่า อี พี ที่ผ่านมาเหมือนว่าไบรท์เนี่ยเขาจะกลับไปหาแฟนเก่านะ
ครับ
อ่าพี่นนท์เนี่ยเขาจะกลับไปหาแฟนเก่าแต่ดันไปเจอปัญหาเรียกได้ว่าเป็นปัญหาโลกแตกได้ไหมหรือเป็นปัญหาอยู่คู่ชีวิตคู่
ฮะ
นั่นก็คือมีปัญหากับครอบครัวแฟนนั่นเองค่ะ และนี่คือหลาย ๆ คนบอกว่าเฮ้ยมันตรงกับชีวิตจริงของใครหลาย ๆ คนที่ถือได้ว่าการที่พ่อแม่ไม่ปลื้มเรา พ่อแม่เราไม่ปลื้มเขา มันอาจจะเป็นอุปสรรคหนึ่งที่เป็นอุปสรรคที่เขาเรียกได้ว่าเป็นแบบคลาสสิกนะของความรักของหลาย
อืม
ๆ ครอบครัวเลยก็ว่าได้
ครับ
ซึ่งวันนี้เรามีเหล่านักแสดงเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ด้วยนะว่า
อืม
แต่ละคนเคยเจอไหมคะ
อืม
ว่าเอ้ย อุปสรรคแบบพ่อแม่เขาไม่ปลื้มเรา หรือพ่อแม่เราไม่ปลื้มเขาเป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ
อืม
ผ่านมาเกินครึ่งทางกับการตามหาความรักเพื่อคลายคำสาปคนดวงจู ที่งานนี้นายนนท์ปัดตกไปแล้วหนึ่งคน จนคราวนี้ได้มาเริ่มต้นใหม่กับรักครั้งเก่า แต่ก็ต้องเจอปัญหาใหญ่คือเรื่องครอบครัวแฟน ที่บอกเลยครับว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาระดับชาติ เจอกันทั่วหน้าตั้งแต่เจนเก่ายันเจนใหม่ หรือแม้แต่ชีวิตจริงของไบรท์นรภัทรก็ยังเคยเจอ
ผมรู้สึกว่าซีนที่เจอพ่อแม่ของฝ่ายหญิงอะผมว่ามันเป็นซีนที่อึดอัดมากเพราะว่ามันเคยมีชีวิตจริงผมเป็นอย่างนั้นไงผมเคยเจอไอสถานการณ์นั้นในชีวิตตัวเองประมาณสองรอบมั้งที่แบบพ่อแม่ฝ่ายหญิงแบบพูดไม่ดีกับเราไม่ไม่มีสิทธิ์อย่ามาหวังผมรู้สึกมากกว่าใครแน่นอนถ้าโดนคำนี้เพราะผมรู้ว่ามันเป็นยังไงไงแต่ก็ตอบไปได้แค่ว่าครับเพราะฉะนั้นคำว่าครับคำนี้มันเต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้อะแต่เป็นครับที่แบบอะไรก็ไม่รู้มันหนักเหลือเกินอยู่ในคำว่าครับนั้นแต่เมื่อก่อนนะอดีตแต่ไม่ได้ไม่ได้เจอมานานแล้ว
รวมถึงสองสาวอย่างมิวนัชชา และปิ่นเกตมณี ที่ทั้งสองคนได้เอฟเฟกต์จากฉากนี้ไม่แพ้กัน
นัดแค่นี้ยังมาตรงเวลาไม่ได้ จะให้คาดหวังอะไรในตัวเธอได้บ้างเนี่ย
รู้สึกตึงอะเหมือนอยู่ในชีวิตจริงอะเพราะว่าหมิวก็บ้าน strict มากคุณพ่อคุณแม่ก็ strict มาก
ใน part ของปิ่นก็เป็นแค่พ่อแม่ลูกที่มีความรักต่อกันแบบที่สุดอะแล้วลูกก็อยากจะทำอะไรเป็นตัวของตัวเอง แม่ก็ให้ไปลองอยู่ด้วยกันรอดไหมล่ะ ดูซิคือผู้กำกับ brief มานี่ปิ่นเข้าใจหมดเพียงแต่สลับกันว่าเป็นเพศหญิงกับเพศชาย เพราะปิ่นโดนหมดแล้วปิ่นมีสาม <laughs> อย่าลืม ปิ่นเจอมาทุกรูปแบบ
ใจมันชอบเธอเธอบ้าตายตั้งแต่แรกพบเธอใจมัน
บ้าหลายๆคนก็คิดว่าอุ๊ย
คิดอะไรคิดอะไร
เกี่ยวกับเหมือนที่เธอคิดนั่นแหละ
เพราะว่าหลายครอบครัวก็อาจจะเคยเจอปัญหานี้
คือมันมันเป็นช่วงที่กำลังพูดเรื่องนี้กันอยู่
แต่ไม่ อ่ะเกี่ยวกับน้องคนนั้นกับน้องคนนั้น
อะไรอย่างงี้
อะไรอย่างนั้น
แล้วก็คุณแม่คนนั้นอะไรอย่างนี้เกี่ยวข้องกันไหมไม่เกี่ยวนะคะเป็นแค่เอาจริงๆเรื่องราวเนี้ย
อืม
มันเป็นเรื่องราวที่คลาสสิกมาก
มันเกิดขึ้นได้
นะ
หลายๆคนอาจจะเคยเจอเอ้าเธอไม่เจอเหรอเธอเคยเจอไหมหรือว่าเธอเป็นเด็กดีที่แบบไปหาพ่อแม่แล้วก็แบบพ่อแม่เป็นก็เอ็นดูเลยในวันแรก
อะไรฮะ เออผมราบรื่นดีนะ
ว
ผมไม่ค่อยมีปัญหากับผู้ใหญ่
ิ คุณพ่อคุณแม่เขาเสพข่าวไงเขาเห็นเธอมีความแบบว่า
เออ
อะไร
เออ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 
ภูมิฐาน
แล้วยังไง
เขาก็เลยไม่รู้ว่าตัวตนจริงเธอเป็นยังไง
อันนี้เนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้คนคนแต่งงาน
ทำไม
อ๋อมีครอบครัวแล้วอะ
แล้วมีปัญหาไหมเออ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ตอนนั้นที่เวลาเรา
นี่เห็นไหมฝั่งนี้เขาคนดีไง
อ๋อ นี่นี่นี่เธอฉันก็แต่งงาน
ไม่ ทำไม แล้วหนูอะ
เธอ
ของนุ้ยอะ
โว้ยฮะนุ้ยเนี่ยเอาจริงจากประสบการณ์เนี่ยนะถ้าถ้าเกิดว่าไม่ว่าแม่เรา
เออ
หรือว่าแม่เขาพ่อเขาพ่อเราไม่ชอบเกิดการไม่ชอบมันเกิดขึ้นเราต้องจบ
เออ จบจบยัง
เราต้องจบความสัมพันธ์นี้
จริงเหรอ
แล้วไปเริ่มความสัมพันธ์อื่น
จริงเหรอ
ไปไปหาคนใหม่เลย
ใช่เพราะเพราะว่านุ้ยอะรู้สึกว่าครอบครัวคือการแต่งงานอะมันไม่ใช่แค่เรากับเขาเธอกับฉัน
อ่ะถูกถูก
มันคือครอบครัวฉันกับครอบครัวเธอเรามารวมกันเป็นหนึ่งครอบครัวแล้วเราสร้างอีกครอบครัวหนึ่งขึ้นมา
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งที่เราแต่งงานกันไปแล้วว่าฉันอยู่เป็นครอบครัวฉัน
ครับ
แล้วโดยที่จะไม่สนใจครอบครัวเธอเลยเหรอ
ไม่ได้นะ
คนกลางคนนี้จะเสียใจจะกดดัน
เนาะ
ลำบากใจด้วย
มันก็
ลำบากใจ
มันก็บางบางแต่บางคนก็ยังเชื่อว่าความความรักเนี่ยจะเอาชนะทุกอย่างได้แต่ว่าเหนื่อยหน่อย
อืม
ถ้าถ้าใครเลือกเวเนี้ยก็ให้กำลัง
เออ
แต่สำหรับประสบการณ์นุ้ยนะ
ใจ เออไม่ไม่ไหวเหรอ
ไม่มีเกิดขึ้น
หรอคะเออ
เออ
ไม่
เมื่อกี้เกือบร้องเพลงพี่พลพลแล้วนะ
เหนื่อยหน่อยนะเหรอ
กลับมานางฟ้ากรรมกรจะได้
ได้เลยเดี๋ยวมาถามน้องสาวดีกว่าลูกสาวมาถามลูกสาวดีกว่าถ้าลูกสาวเจอเคสลูกสาวสู้ไหม
เออเออเออ
เออเขาบอกให้โปรโมทซีรีส์ก่อน
อ๋อ และยังมีอีกคู่หนึ่งคุณผู้ชมคู่ของ น้องเลดี้ปราง
ครับ
จ้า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 
กับพี่ป้องใช่ป่ะการตากับพี่เบนซ์โอ้ยแล้วมาบีบใจมากคือ
เออ
คือการตาไปเห็นภาพ
นี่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 
ที่พี่เบนซ์ move on กับ
แล้ว
อุ๊ย
กับ เพลงขวัญไง
อ๋อ
เออ เขา move on ไปแล้วอะแต่ยังเรา move on เป็นวงกลมอยู่เลยอะการตา
อุ๊ย
แล้วเฮ้ย
อุ้ย
จะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง
ครับ
มันเจ็บปวดนะเห็นตำตา
อ่า
ว่าแบบคนที่แบบเป็นรุ่นน้องเราอย่างเงี้ยเนาะเออและปมนี้ก็ยังไม่คลี่คลาย
อ่าอ่าอ่า
เมื่อนี่พ่อแฟนเอาอะไรปืนจ่อหัว
อุ้ย
ค่ะ
เฮ้ยสงสัยแล้วครั้งนี้จะไม่รอดแล้วมั้ง
เออ
แล้วไบร์ทเขาจะ กลับมาได้เจอรักแท้ไหมเนี่ยหรือรักจริงไหมเนี่ย
ครับ
เอออุปสรรคนี้ใหญ่หลวงนักเพราะว่าเมื่อเราเปิดประตูมาเจอแม่แฟนเป็นพี่ปิ่นเราก็ ใจไม่ดีไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ฮะ
เจอเป็นพี่บี สวัสดีค่ะ <laughs> เราต้องลา
<laughs> โอเค
เราต้องลาเลย แต่นนท์จะสู้หรือเปล่าความรักครั้งนี้จะเป็นยังไงติดตามนะคะ
ครับ
ซีรีส์ Love Lesson ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ ทุกคืน คืนนี้ คืนนี้เลยสองทุ่มครึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ดูสดๆ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูเวอร์ชัน uncut นะคะ ทางแอป วันดี นั่นเองค่ะ